สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับวีรนุชในช่อง Fun Fine Flow นะคะสำหรับวันนี้วีรนุชไม่ได้มาทำโยคะแบบ สิบ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แต่ว่ามาแนะนำกลุ่มท่าบริหารเพื่อช่วยให้ ชีวิตประจำวันของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ลดอัตราเสี่ยงในการเกิดอาการบาดเจ็บต่อข้อต่อต่างๆบนร่างกายของเราได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ นั่นก็คือการออกกำลังกายที่ช้าๆแต่สามารถทำเป็นเซตได้ เน้นเพื่อการบริหารกล้ามเนื้อมัดเล็ก ซึ่งจะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ติดกับกระดูกและข้อต่อนะคะ ก็คือพวก skeleton muscle ทั้งหลายนั่นเอง แล้วก็มีการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดใหญ่เข้าไปด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังได้ประโยชน์จากการบริหารความคล่องตัวต่างๆ บนร่างกายบนข้อต่อร่างกายของเรานะคะ ทั้ง ห้า กลุ่มท่าบริหารนี้นะคะ มันไม่ยากมากและเน้นทำช้าแต่ทำเสร็จได้ วันนี้ขออนุญาตไม่นำการยืดเหยียด เส้นเอ็นประสาทนะคะ หรือว่า กล้ามเนื้อไม่ว่าจะมือเท้าต่างๆเนาะขอให้เพื่อนๆเนี่ยไปบริหารวอร์มข้อต่อต่างๆบนร่างกายของเราตามความ ชอบนะคะ การบริหารเหล่านี้มันจะใช้เวลาไม่นานมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมุนหัวไหล่หมุนเข่าหมุนสะโพกโยกข้อเท้านะคะ หมุนข้อมือยืดเหยียดมือ หากพร้อมแล้วไปห้ากลุ่มท่าบริหารกันเลยนะคะ เริ่มกลุ่มท่าแรกนะคะ ยืนเท้าห่างประมาณสองฟุต หรือมากกว่านั้นนะคะ เราจะค่อยๆ adjust เองแล้วร่างกายของเราจะรู้ระยะของเราเองเนาะ อันนี้จะเริ่มข้างซ้ายข้างขวาก่อนก็ได้ แต่ในวิดีโอนี้วีรนุชเริ่มข้างขวาก่อนนะคะทำให้ดูแค่ข้างละรอบเนาะแล้วเพื่อนๆก็เอาไปใส่รอบเอาเองว่าจะทำห้าข้างละห้ารอบข้างละสิบรอบนะคะมาหายใจเข้าลึกหลังล่างตรงเป็นธรรมดานะคะไม่แอน ไม่ ไม่งุ้มเรารู้อยู่แล้วเนาะสะโพกก็คือปุ่มตรงเนี้ยมันขนานไปหาห้องด้านหน้านะคะแล้วก็ engage กล้ามเนื้อแกนกลางหายใจเข้าลึก ย่อก้นไปหาขาข้างขวานะคะตอนนี้อยู่ในท่า wolf นะคะท่า wolf ก็คือเท้าข้างซ้ายที่เหยียดนะคะมันคว่ำและชี้ไปด้านหน้าด้านเดียวกันกับฝั่งที่เราหันหน้าไปนะคะส่วนใครจะลงได้ลึกแค่ไหนนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงความยืดหยุ่นแล้วก็องศา การหมุนของข้อต่อข้อเท้าและสะโพกของเราด้วยนะคะหากใครอยู่ได้แค่นี้เอาแค่นี้ใครต้องมีมือ support support ใครไม่จำเป็นต้องมีมือ support แล้วไม่เป็นไรนะคะตอนนี้กล้ามเนื้อท้องเราต้องรู้สึกว่ามีความหนักเพราะการต้อง protect protect กล้ามเอ่อ protect หลังด้วยนะคะจาก wolf เสร็จ หันหน้านะคะ ใช้มือประคองไปด้านขวามือ ตอนนี้หัวเข่าขวาตั้งฉากไปข้างหน้า อยู่ตรงกับหัวไหล่ขวาก็ได้ อันนี้คือ เอ่อ horse riding low lunge นะคะ หรือหัวเข่าขวาอยู่นอกหัวไหล่ขวา อันนี้คือ lizard low lunge นะคะ อะไรก็ได้ ไปค่ะ ต่อที่ท่าที่สามในกลุ่มนี้นั่นก็คือ half มูอ่า half monkey นะคะ ครึ่งหนุมานนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วหายใจออกหมดท้องหายใจเข้าลึก เอามือ support มาที่หัวเข่าซ้าย ค่อยๆยกหัวเข่าซ้ายขึ้น คว่ำเท้าขวา วูฟมาที่ข้างหน้าเหมือนเดิม แต่คราวนี้เหยียดขาข้างขวา งอหัวเข่าข้างซ้ายค่ะ วูฟเสร็จแล้วนะคะ หันลำตัวไปหาหัวเข่าข้างซ้าย หัวเข่าอยู่ตรงกันกับรักแร้ซ้ายหรือนอกหัวไหล่ซ้ายได้ค่ะ เป็น horse riding low lunge หรือเป็น lizard low lunge นะคะ แล้วไปที่ half monkey นะคะ ครึ่งหนุมานค่ะ ครึ่งหนุมานเสร็จดึงมือมาใกล้หัวเข่าขวาค่ะ แล้วก็ wolf ทำแบบนี้นะคะ เป็นจังหวะวน วนที่สะโพกของเรา เน้นว่าสะโพกนะคะ กับหน้าอกมันต้องเป็นแผ่นกระดานอันเดียวกัน มันหันไม่บิดนะคะ ให้มันตรงกันแบบนี้เนาะ อันนี้คือหน้าอก อันนี้คือสะโพก ปุ่มสะโพกทั้งสอง อ่า ดังนั้นความลึกนะคะที่เราพับตัวขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นของเราด้วย ขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นของข้อต่อต่างๆด้วยนะคะ ข้างละ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะทำช้าๆนะคะ ไม่ต้องเร็ว อย่าทำเร็วนะคะทำเร็วอาจจะก่อให้เกิดอันตราย <laughs> ต่อข้อต่อได้ แล้วก็กล้ามเนื้อที่เรียกว่าเป็น skeletal bones เอ่อ muscle นะคะ ไม่ถูกเอ่อออกกำลังกายหรือบริหารนั่นเอง มา มาท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองเริ่มกันใน child pose ค่ะ child pose นะคะ หัวไหล่ห่างใบหู วางมือนะคะ วางที่อกก่อน จิกปลายนิ้วมือก่อน แล้ววางส้นมือ วางแขนนะคะ คราวนี้ อย่าให้หัวไหล่ไปหาหูนะคะ อยู่ห่างหู ดึงมือไว้แบบนี้ค่ะ ดึงคอไปข้างหน้าตรงๆ ดึงแขนยาวๆ วางลำตัว เปิดหัวเข่าได้นะคะ ใน child pose นี้จะทำให้สะโพกของเราได้รับความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นด้วยท่านี้เริ่มใน child pose แล้วไปที่เอ่อ baby cobra นะคะอ่าไปคุกเข่าค่ะ ดึงตัวขึ้นมาคุกเข่า หัวเข่านะคะ จะอยู่หลังสะโพก อันนี้คือช่วงความยาวลำตัวของเรา แล้วก็ยุบลำตัวลงไปแบบ knee chest chin แล้วเปิดขึ้นมาเป็น baby cobra นะคะ งูเล็ก และก็กลับไปที่ Child Pose มือไม่ขยับนะคะ ไป คุกเข่า knee chest chin ไปหา baby cobra แล้วกลับมาที่ Child Pose นะคะ อันนี้จะได้บริหารช่วงสะบัก ช่วงข้อมือ ช่วง ข้อศอก แล้วก็ ฝ่ามือของเราด้วยทำห้ารอบ สิบรอบ สิบห้ารอบ ช้าๆ ปกป้องหลังล่างนะคะ ไม่ให้มันแอ่น ดังนั้นการที่เราต้องหายใจ engage กล้ามเนื้อแกนกลางเหมือนมีเอ่อ belt ใหญ่ๆ เข็มขัดใหญ่ๆนะคะ รัดที่หน้าท้อง ทำให้เราปกป้องหลังล่างได้ทุกการเคลื่อนไหวนะคะ อ่า ห้ารอบ สิบรอบ สิบห้ารอบ ช้าๆ จะได้บริหารวอร์มข้อต่อแล้วก็กล้ามเนื้อมัดเล็ก ไปสู่ท่าที่สามนะคะ เพิ่มการบริหารกล้ามเนื้อมัดใหญ่เข้ามา ท่านี้เพื่อนๆหลายๆคนชอบและทำบ่อยๆ ยืนเท้าห่างเท่าช่วงความห่างสะโพก กว้างกว่าสะโพกนิดหน่อยได้นะคะ หรือกว้างเท่ากับช่วงหัวไหล่ วางมือข้างลำตัวนะคะ ดึงหัวไหล่ไปข้างหลัง ดึงลงกลางลำตัวค่ะ คอจะยาว อกจะเชิดนะคะ ปกป้องหลังล่าง engage กล้ามเนื้อแกนกลาง สะโพกของเรา square ขนานกับเสือด้านหน้า เท้านะคะ ยืนเขย่งเท้าก่อน และจิกปลายนิ้วเท้าค่อยวางส้นเท้าค่ะ อันนี้คือภูเขา ไป chair pose กลับภูเขา มือนะคะ จะยกได้ ประนมได้ ตลอดเลย พยายามเวลาที่เราลุกนั่ง อย่าให้เท้าเขย่งไปข้างหน้าไปข้างหลัง เอียงไปข้างนอกหรือข้างในนะคะ จิกปลายนิ้วเท้าแน่นๆ ไปได้ลึกแค่ไหน ก้นนะคะ ลงตรงๆค่ะ ลงตรงๆ แล้วก็ขึ้นค่ะ ไป ตรงๆที่ว่าไม่ใช่ตรงดิ่งนะคะ ตรงคือหลังตรงค่ะ ไปค่ะ ขึ้น นะคะท่านี้มีไม้ support เก้าอี้ support ผนัง support ได้ ขึ้นช้าลงช้า ห้าครั้ง สิบครั้ง สิบห้าครั้ง หรือจะทำเป็นเซตก็ได้นะคะทำเป็นเซตก็คือเอ่อขึ้นตรงลงตรง สิบครั้งถึง สิบสอง ครั้ง ทำสามเซตถึงห้าเซตนะคะทำเป็นเซตจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้ด้วยนะคะ หากใครไม่ถนัดทำเป็นเซตวันนี้ว่าเวลาไม่เยอะก็เอาสัก สิบห้า ครั้งแล้วไปกลุ่มท่าที่สี่นะคะ กลุ่มท่าที่สี่จะมีความหนักหน่วงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เราจะทำการสควอตขาเดียวนะคะ เริ่มขาขวาก่อนก็ได้นะคะ ขาซ้ายก่อนก็ได้ การยืนเหมือนเดิม วางน้ำหนักที่อกเท้า จิกปลายนิ้วเท้า แล้วค่อยๆ ลดส้นเท้าลงนะคะ ให้คงอยู่แบบนั้นค่ะ สะโพก square ปกป้องหลังล่าง หัวไหล่ห่างใบหูนะคะ เขย่งเท้าข้างขวาที่เราจะยกข้างซ้ายยืนนิ่งๆนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆย่อ ก้นลงไป หลังยังตรงอยู่นะคะ แล้วค่อยๆพับเอนลำตัวไปข้างหน้า เหยียดขาข้างขวาไปข้างหลัง Warrior สามนะคะ เอามือไว้ตรงอกก็ได้ หากใครนะคะ หนักเกินไป จับเก้าอี้ จับผนัง หรือจับพื้นค่ะ และลดขาลงมา ถอนสายบัว หายใจเข้าลึก คืนขึ้นไป ถอนสายบัวค่ะ เราจะรู้สึกการทำงานของขา ข้างซ้ายเยอะมากนะคะ พยายามอย่าให้เท้าขยับ นะคะ คือจิกเท้าแน่นมั่นคง ขึ้นตรงลงตรง ห้ามเอียงสะโพกขณะขึ้นหรือลง เพราะมันอาจจะไปหนีบประสาทได้นะคะ ไปทำให้เบ้าข้อต่อ หรือทำให้หัวข้อต่อเสียได้นะคะ อันนี้ขึ้นตรงลงตรงช้า ห้า ครั้ง ถึง สิบ ครั้งนะคะ แล้วทำอีกข้าง นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ อ่ะ ยืนน้ำหนักเท้ากระจาย มันจะยากมากยิ่งขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อข้างที่เรายืนเนี่ยจะรู้สึกการทำงานที่ก้นที่สะโพก ที่เหนือหัวเข่า ที่ข้อเท้า ที่น่อง ที่ฝ่าเท้านะคะ การที่เราลง อ่า หากเสีย balance นะคะ หาอะไรมา support เนาะ หรือว่าหากแข็งแรงยังไม่พอ หาอะไรมา support ได้เสมอค่ะ หลังตรงตลอดเวลา โอเค อันนี้คือกลุ่มท่าที่สี่ แล้วมาเจอกันกลุ่มท่าสุดท้ายนะคะ กลุ่มท่านี้เคลื่อนขึ้นมา ช่วงบนลำตัว ไม่ยากมาก ไม่ง่ายมากนะคะ มี option นะคะ มี option ถ้าเป็นไม่มี option ก่อนเนาะ ไปเจอกันใน downward facing dog ค่ะ downward facing dog เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ high plank ค่ะ ลงไปจตุรังกาดันดาสนะค่ะ ขึ้น เอ่อ high plank กลับ down dog ค่ะ ก็คือการดันพื้นนั่นเองเนาะ อันนี้คือหนึ่งรอบนะคะ แล้วไป high plank ค่ะ แล้วลงจตุรังกาดันดาสนะค่ะ แล้วก็ขึ้นค่ะ แล้วก็กลับที่ down dog ค่ะ option ก็คือ จาก down dog มา high plank วางเข่า ยุบลำตัวจตุรังกาดันดาสนะ คืนขึ้นมา แล้วก็กลับไปที่ดาวดอกนะคะ ก็คือมีการวางเข่าช่วยทำให้ความหนักของร่างกายของเราลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ ระยะความยาวของร่างกายเราลดลง ความหนักหรือแรงต้านก็จะลดลงด้วยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะได้บริหารต้นแขนด้านนอก หัวไหล่ หน้าอกนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อรักแร้ กล้ามเนื้อหน้าอกนี่เองเนาะ เพราะจตุรังกาดันดาสนะนะคะ เวลาเราลงหน้าอกจะเป็นแบบนี้กับพื้นกับมือนะคะ ไม่ใช่แบบนี้ ถ้าแบบนี้นะคะ ส่วนที่เราทำงานอาจจะไปอยู่ที่ศอกได้ อาจจะไปอยู่ที่ข้อมือได้ ถ้าเรา หน้าอกลงแบบนี้ เพราะว่าเรามีการผลักไหล่ไปข้างหลัง ดึงไหล่ลงกลางลำตัวนะคะ และยุบลงจตุรังกา หากใครไม่ไหวในจตุรังกาลงไปสุดถึง Baby Cobra แล้วค่อยๆคืนขึ้นมาที่ High Plank แล้วก็กลับไปที่ Downward Facing Dog นะคะ อันนี้ทำช้าๆ เหมือนกัน ห้า รอบ สิบ รอบ หรือใครอยากทำเป็นเซตก็ได้นะคะ ถ้าทำเป็นเซตก็คือ สิบถึงสิบสอง ครั้งใน หนึ่ง เซต ทำสามเซตถึง ห้า เซต ระยะการพักระหว่างเซตอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นาที สอง นาทีได้นะคะ โอเคค่ะ ที่เราต้องทำช้าๆ เพื่อให้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ มัดเล็กก็คือมัดที่มันอยู่ลึกลงไปนะคะ จากชั้นนอกของเราอันนี้คือมัดใหญ่เนาะ อ่า ลึกลงไปที่มันติดกับพวกกระดูกนะคะ ติดกับ เอ่อ เบ้าข้อต่อด้านนอกต่างๆนะคะ ได้รับการทำงานนะคะ posture alignment ของร่างกายของกระดูกของเราอยู่กับที่นะคะ เราทำช้าๆ จะทำให้เราได้บริหาร skeletal เอ่อ muscle นะคะ ส่วนนี้ทำให้เราเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างไร เมื่อเราสามารถมีความคล่องตัวในการจะกลิ้ง จะลุก จะตะแคง จะลุกขึ้นนั่งนะคะ จะลุกขึ้นยืน ทำให้เรานอกจากลดเวลาในการนั่ง โอ้ กว่าจะลงได้ กว่าจะขึ้นได้แล้วนะคะ ยังลดความเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บของข้อต่อต่างๆได้ เพิ่มความแข็งแรงนอกจากให้กับมัดกล้ามเนื้อทั้งมัดเล็กและมัดใหญ่ได้นะคะ ยังเพิ่มความแข็งแรงให้กับมวลกระดูกได้ด้วยนะคะ อันนี้สำคัญเป็นอย่างมาก การที่เราลุกได้นั่งได้โดยไม่ลงข้อต่อนะคะ ไม่ลงไม่ว่าจะเป็นข้อต่อ สะโพก หัวเข่า ข้อเท้า หรือหลังล่างนะคะ ไม่กระทบสิ่งเหล่านี้ทำให้เรา มีความเร็ว <laughs> มากยิ่งขึ้นในการเข้าและออกท่าเหล่านั้นนะคะทำให้เราเสี่ยงต่อการบาดเจ็บหรือประสบอุบัติเหตุจากการลุกหรือการนั่งได้ด้วยเช่นกันนะคะทำให้เรามีความกระฉับกระเฉงกระตือรือร้นนะคะมีชีวิตชีวาที่ สดชื่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงเรามีกล้ามเนื้อที่สวยงามนะคะแต่เราแข็งแรงจริงๆไม่ว่ากล้ามเนื้อข้างนอกจะดูสวยงามหรือไม่สวยงามและมันทำให้เรานะคะมีความมั่นใจมี posture ที่แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะเมื่อเราแก่ตัวไปนะคะความ ความกระฉับกระเฉงนี้ก็จะยังคงอยู่ทำให้ตอนแก่นะคะซึ่งอะไรอะไรมันเสื่อมสลายไปเยอะ <laughs> เราจะยังคงไม่เสื่อมมากจนใช้ชีวิตลำบากนั่นเองเนาะก็หวังว่าทั้งห้ากลุ่มท่าบริหารเหล่านี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนำไปปรับนะคะจำนวนครั้งจะทำเป็นเซตก็ได้นะคะ สามเซตได้ห้าเซตได้นะคะ สองท่าแรกเน้นการ warm up ข้อต่อและกล้ามเนื้อมัดเล็กและก็ท่าที่สามที่สี่ที่ห้า ทำงานที่กล้ามเนื้อมัดใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะและไม่ว่าจะเป็นหนึ่งกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่มห้าเน้นทำช้าๆทำช้าๆก็คือยิ่งช้ายิ่ง ใช้แรงกล้ามเนื้อเยอะนะคะ ไม่ต้องทำเร็วๆเพราะว่าทำเร็วๆเนี่ยมีโอกาสที่ สะโพกดิ้น แล้วไปลงเข่าไปลงสะโพกนะคะทำให้การออกกำลังกาย เพื่อวัตถุประสงค์นี้ไม่สำลิดผลนั่นเองจนกว่าจะกลับมาเจอกันใหม่ใน ช่อง Fun Fine Flow กับคลิปวิดีโอ สไตล์นี้ในวาระโอกาสหน้านะคะวันนี้วีรนุชขอกราบลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอให้เพื่อนๆมีชีวิตที่สุขกายสบายใจอย่างแท้จริงโดยไม่หลอกตัวเองนะคะฟังเสียงร่างกายเยอะๆมีพัฒนาการทั้งในชีวิตจริงในชีวิต การออกกำลังกายด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าเราออกกำลังกายเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงค่ะ จนกว่าจะกลับมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ